สวัสดีค่ะ สาธุกันกับตั๊กอรวรรณวันนี้ตั๊กมาที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะ วันนี้ตั๊กจะพามาชมนิทรรศการพิเศษ หนึ่งร้อย ปี พระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ด้านในนะคะ ก็จะมีเอกสารสำคัญสำคัญทางประวัติศาสตร์ รวมไปถึงภาพถ่ายหาชมยากมากมายเลยค่ะ
สำหรับนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ หนึ่งร้อย ปี ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นภายในพระที่นั่งอิสราวินิจฉัย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร โดยกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับมูลนิธิสิริวัฒนภักดี และบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน จัดขึ้นเพื่อน้อมถวายความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแด่พระองค์ ผู้ทรงเป็นดุจแสงสว่าง และความหวังของคนไทยทั้งชาติ ท่ามกลางความผันผวนของสถานการณ์การเมืองในประเทศ และสงครามโลกครั้งที่สอง แบ่งการนำเสนอเนื้อหาออกเป็น แปด ช่วงระยะเวลาตลอดพระชนชีพ รวมทั้งเอกสารหลักฐานต้นฉบับ สื่อสิ่งพิมพ์ และศิลปวัตถุที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ตลอดรัชสมัยของพระองค์ ต้นแบบพระบรมรูปซึ่งประดิษฐานในปราสาทพระเทพบิดรมาจัดแสดงด้วย
จริงๆแล้วพระบรมรูปนี้เก็บอยู่ที่หอประติมากรรมต้นแบบ ซึ่งคนทั่วไปก็คงไม่ได้มีโอกาสได้เข้าไปชมได้ง่ายๆ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งวัตถุจัดแสดงที่เป็นของล้ำค่านอกจากนี้แล้วก็ยังมีเหรียญที่ระลึกต่างๆมีสแตมป์
ค่ะ
ที่เป็นพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระองค์ครับ ในงานนี้เองท่านมาแล้วก็จะดึงได้ทราบพระราชประวัติ สองได้ชม พระบรมฉายาลักษณ์ในพระอริยบทต่างๆตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์
ค่ะ
แล้วก็ยังได้เห็นของที่ระลึกซึ่งผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าหลายรายการไม่เคยนำออกมาให้ประชาชนชมมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าบางชิ้นหรือบางรายการนั้น ก็เป็นของเอกชนที่ได้เข้ามาร่วมจัดแสดงร่วมกับเรา
และความพิเศษที่เชื่อว่าหลายคนไม่เคยเห็นมาก่อน คือภาพจิตรกรรมฝาผนัง บอกเล่าเรื่องราวทั้งสามพระองค์เสด็จนิวัตพระนคร ซึ่งเป็นจิตรกรรมฝาผนังในพระพุทธรัตนสถานในพระบรมมหาราชวัง ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่กรมศิลปากรนำมาจัดแสดงต่อสาธารณชน
ตรงนี้จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่แปดนะคะในการเสด็จนิวัตพระนครครั้งที่สอง
ค่ะ
ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นะคะและภาพนี้เองก็คือจะอยู่ที่พระพุทธรัตนสถาน ในพระบรมมหาราชวังค่ะก็คือภาพนี้เนี่ยได้รับการจัดสร้างมาตั้งแต่ในสมัยปี สองพันห้าร้อยสี่
นอกจากนี้มีหนังสือพิมพ์จากหอสมุดแห่งชาติซึ่งตีพิมพ์เหตุการณ์สำคัญในช่วงเวลานั้นได้เห็นถึงภาพประวัติศาสตร์มากมายผ่านภาพและตัวอักษรที่ทรงคุณค่า
สำนักหอสมุดแห่งชาติก็ได้นำหนังสือพิมพ์ที่เป็นสื่อตีพิมพ์ฉบับล่วงเวลาจำนวนทั้งสิ้นสี่ฉบับ
ค่ะ
ก็คือหนังสือพิมพ์ศรีกรุงหนังสือพิมพ์ประมวลวันหนังสือพิมพ์ประชาชาติและก็หนังสือพิมพ์ไทยใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จำนวนทั้งสิ้นสิบรายการเนี่ยซึ่งฉบับที่นำมาจัดแสดงในครั้งนี้เนี่ยเป็นต้นฉบับของจริงทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นเราก็จะคัดเลือกเฉพาะฉบับที่ลงข่าวเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล
ในนิทรรศการครั้งนี้ประชาชนยังจะได้ชมลายพระหัตถ์จากสมุดลงพระปรมาภิไธยครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครด้วย
สำหรับในนิทรรศการครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
ทางพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็ได้นำสมุดนะครับลงพระนามครั้งที่ในหลวงรัชกาลที่เจ็ดเสด็จเปิดนะครับ
ค่ะ
พิพิธภัณฑสถานสำหรับพระนครในครั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ในหลวงรัชกาลที่แปด ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
นะครับ สมเด็จย่านะครับ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับแล้วก็
ค่ะ
สมเด็จพระพี่นางเธอนะครับ กรมหลวงนราธิวาสเนี่ยก็ได้เสด็จนะครับ ทั้งสี่พระองค์เนี่ย เสด็จมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ครับแล้วก็ได้ลงพระนามเอาไว้ในสมุดเล่มนี้ด้วย
นอกจากนี้ผู้ที่มาชมนิทรรศการจะได้ชมสารคดีพระราชประวัติพระราชกรณียกิจพระราชจริยวัตรตลอด ยี่สิบ ปีแห่งพระชนชีพแม้ว่าจะเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติตั้งแต่ทรงพระเยาว์เพียงเก้าพรรษาและมีพระชนมายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ราชวงศ์จักรีพระองค์ทรงนำพาประเทศก้าวผ่านความท้าทายทรงเป็นศูนย์รวมใจของปวงชนชาวไทยทั้งชาติอย่างแท้จริง
ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษและครั้งสำคัญจริงๆนะคะถ้าคุณผู้ชมดูอยู่แล้วอยากมาชมนิทรรศการบ้างนะคะก็มาได้เลยค่ะที่พระที่นั่งอิสราวินิจฉัยในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครซึ่งกรมศิลปากรนะคะก็จะจัดยาวเลยค่ะไปจนถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ
หลังจากชมนิทรรศการแล้วนะคะตั๊กจะพาไปชมและไหว้ขอพรพระพิฆเนศอายุเก่าแก่กว่าพันปีราวพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก ที่จัดแสดงในห้องศรีวิชัยอาคารมหาสุรสิงหนาถด้านหลังพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะตามประวัติกล่าวไว้ว่าผู้สำเร็จราชการเกาะชวาน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งหลายคนที่มาขอพรบอกนะคะว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆหลังจากนี้ตักก็จะพาไปอีกจุดคือวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ตอนนี้ตั้งอยู่ที่วัดสมานรัตนารามนะคะ เป็นวัดชื่อดังของจังหวัดฉะเชิงเทราโดยเฉพาะองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่สีชมพูองค์นี้แหละค่ะ เป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะคะ ที่ดึงสาธุชนจากทั่วสารทิศมากราบไหว้บูชาแล้วก็ขอพรค่ะ นอกจากนี้วัดสมานนะคะ ยังเป็นศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีเกือบทุกศาสนาไม่ว่าจะเป็นพุทธ พราหมณ์ ฮินดู หรือว่าเทพเจ้าของจีนค่ะ
พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุของค์ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะที่ทางวัดร่วมกับประชาชนผู้มีจิตศรัทธาสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อให้ผู้ที่นับถือศรัทธาได้มาสักการะบูชาและขอพรค่ะเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าผู้ขจัดอุปสรรคและบันดาลความสำเร็จประทานความมีกินมีใช้เงินทองไม่ขาดมือนอกจากนี้ภายในวัดยังมีพระโพธิสัตว์กวนอิมท้าวมหาพรหมองค์ใหญ่พญานาคราชและองค์พระราหูจนทำให้วัดพัฒนามาอย่างต่อเนื่องและกลายเป็นวัดท่องเที่ยวค่ะซึ่งเดิมแล้ววัดแห่งนี้ชื่อว่าวัดใหม่ขุนสมานเพิ่มนครเป็นวัดเก่าแก่สร้างโดยครอบครัวขุนสมานจีนประชาคหบดีในสมัยนั้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ท่านตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ค่ะ
หลายคนที่มาวัดสมานนะคะ อาจจะมุ่งตรงไปขอพรที่องค์พระพิฆเนศสีชมพูองค์ใหญ่ที่อยู่ริมแม่น้ำบางปะกงนะคะ แต่ว่าองค์หลวงพ่อโตพระพุทธรูปเก่าแก่องค์ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือประดิษฐานคู่วัดมาช้านานเป็นร้อยๆปี ซึ่งก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวชุมชนที่เคารพนับถือและขอพร ซึ่งเชื่อกันนะคะว่าขอพรในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็ยศตำแหน่งที่เลื่อนขั้นสูงขึ้นค่ะ
หลวงพ่อโตวัดสมานรัตนารามเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่และเป็นที่เคารพศรัทธาเป็นอย่างมากค่ะเพราะว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เล่าขานต่อกันว่าผู้ที่มาบูชาจะประสบความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงานการเงินโชคลาภและการค้าขายค่ะ ประดิษฐานอยู่อุโบสถหลังเก่าซึ่งปัจจุบันทางวัดได้จัดสร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมาแทนค่ะเนื่องจากว่าหลังเก่าเล็กแต่ว่าเมื่ออัญเชิญหลวงพ่อโตขึ้นมายังอุโบสถหลังใหม่กลับมีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นค่ะจนต้องสร้างองค์จำลองขึ้นมาประดิษฐานยังอุโบสถหลังใหม่แทน
หลวงพ่อโตนั้นก็มีความศักดิ์สิทธิ์ คือสมัยก่อนเนี่ยหรือสมัยนี้ก็ตามเนี่ยที่คนมาไหว้กันเยอะแล้วก็จุดประทัด ส่วนมากก็คือจะมาบนสมัยก่อนบนเรื่องทหารแล้วก็ของหายนะครับเดี๋ยวนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานต่างๆ ก็จะนิยมเอาผ้ามาห่มคนที่ จะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็มาห่มกัน ก็เป็นความเชื่อนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ย ชาวบ้านชุมชนแล้วก็ตอนนี้วัดสมานเนี่ยเป็นที่รู้จักก็เลยมีคนต่างถิ่นเนี่ยมาขอพรกันมากขึ้น นะครับก็เลยทำให้เป็นที่รู้จักของ คน อย่างแพร่หลายนะครับ องค์หลวงพ่อโตในอุโบสถหลังเก่าสมัยก่อนนั้นเนี่ย เรามีการจะย้ายมาที่อุโบสถหลังใหม่เพราะว่าเรามีการสร้างอุโบสถหลังใหม่ ก็ปรากฏว่ามีเหตุ ให้ไม่สามารถที่จะย้ายได้ นะครับเราก็เลยจึงได้มีการก่อสร้าง มีการ ทำพิธีเททองหล่อองค์หลวงพ่อโตองค์ใหม่เกิดขึ้นก็คือจำลอง ให้มีหน้าตักกว้างกว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านิ้วนะครับ ซึ่ง องค์หลวงพ่อโตในอุโบสถหลังใหม่ก็เลยเป็นอุโบสถ องค์พระประธานที่ใหญ่ที่สุดในลำน้ำบางปะกง นะครับ สำหรับอุโบสถหลังเก่าเนี่ยองค์หลวงพ่อโตเนี่ย คือท่านไม่มาที่โบสถ์ใหม่ก็ตอนหลังก็คือมารู้ว่า คือท่านเป็นพระประธานที่องค์ไม่ใหญ่ ถ้ามาที่อุโบสถหลังใหม่ก็อุโบสถเป็นหลังใหญ่ก็จะไม่สมส่วนกันท่านก็เลยไม่ยอมมามั้ง ในความเข้าใจอย่างนั้นนะครับซึ่งก็เลยกลายเป็นที่วัดเนี่ยมีองค์หลวงพ่อโตสององค์
ช่วงหน้าจะพาไปชมประเพณีตักบาตรน้ำผึ้งประเพณีหนึ่งเดียวของชาวไทยเชื้อสายมอญที่มีเพียงปีละครั้งเป็นประเพณีที่งดงามอย่างมากติดตามช่วงหน้าค่ะ
ตอนนี้นะคะตักก็มาร่วมประเพณีตักบาตรน้ำผึ้งซึ่งเป็นประเพณีหนึ่งเดียวของชาวไทยเชื้อสายมอญนะคะซึ่งก็ปีหนึ่งจะมีปีละครั้งค่ะช่วงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบซึ่งเชื่อว่าน้ำผึ้งนั้นเป็นยานะคะเมื่อถวายแด่พระสงฆ์ก็จะได้รับอานิสงส์มากค่ะ
สำหรับการตักบาตรน้ำผึ้งนั้นเป็นประเพณีที่ชาวมอญที่อพยพเข้ามาอาศัยอยู่ที่ลพบุรีสืบทอดและยึดถือปฏิบัติกันมาช้านานมากกว่าร้อยปีค่ะซึ่งชาวมอญเป็นชนชาติหนึ่งที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัดและในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบของทุกปีชาวมอญจะมาทำบุญตักบาตรที่วัดและที่แตกต่างคือจะนำน้ำผึ้งมาใส่บาตรเพราะเชื่อกันว่าน้ำผึ้งเป็นยาอายุวัฒนะและเสริมกำลังวังชาจึงได้อานิสงส์มาก สำหรับชาวมอญที่อยู่ชุมชนวัดอัมพวันลพบุรีเชื่อว่าอพยพมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชและก็มีมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เชื่อตามประวัติในพุทธกาลในพุทธกาลด้วยในพุทธประวัตินะนะว่ามี คนถวายน้ำผึ้งนะมีอุบาสกถวายน้ำผึ้งมาได้อานิสงส์จากการถวายน้ำผึ้งเนี่ย เป็นพระราชาผู้มีอายุยืนมีพละกำลังแข็งแรงอะไรต่างๆคนมอญเราก็ยึดปฏิบัติมาถึงวันสิบห้าค่ำ เดือนสิบของทุกๆปีเนี่ยชาวมอญทั่วโลกเลย เขาก็จะรู้กันแล้วก็จะ ทำประเพณีตักบาตรน้ำผึ้งกันด้วย ส่วนที่เห็นตักบาตรน้ำตาลเนี่ยเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นส่วนหนึ่งของน้ำอ้อยนะตัวแทนมันจะมีน้ำผึ้งน้ำอ้อยเนยข้นเนยใส ต่างๆน้ำแล้วก็น้ำมันห้าอย่าง สัตว์เป็นเภสัชห้า ชาวมอญเราก็จะยึดปฏิบัติ
นอกจากนี้ชุมชนชาวไทยเชื้อสายมอญที่วัดอัมพวันจังหวัดลพบุรีจะมีการแห่โน่หรือประเพณีแห่หงธงตะขาบในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบด้วยค่ะซึ่งต่างจากที่อื่นจะแห่ในช่วงวันสงกรานต์เพื่อเป็นการอุทิศบุญกุศลถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับซึ่งการแห่โน่ที่นี่นะคะก็สนุกสนานและสวยงามมากๆค่ะ
พอถึงเดือนสิบ เราก็จะมีประเพณี เชิญโน่ด้วยเดี๋ยวเราก็จะแห่โน่หรือว่าที่เรียกกันว่าธงตะขาบนะ โดยจะแปลกจากชาวมอญทั่วๆไปในจังหวัดอื่นๆเขาจะ ขึ้น โน่ในช่วงสงกรานต์เป็นการเปลี่ยนพศ เปลี่ยนปีนะแต่ของบางขันมากเราเนี่ย เชื่อว่าเราเอาธงเนี้ย ขึ้นบูชาเป็นพุทธบูชาแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะไปส่งที่อนุสาวรีย์ให้บรรพชนเพื่อที่จะได้เอาธงอันเนี้ยไปบูชาพระจุฬามณีที่เมืองสวรรค์หรือว่าพวกผีที่เขาเปิด ประตูนรกใช่ไหมก็จะได้เอากลับไปบูชาที่เมืองนรกด้วย เดี๋ยววันนี้หลังจากกระบาดน้ำผึ้งเสร็จเราก็จะมีการเชิญธงขึ้นเป็นพุทธบูชาด้วย
ติดตามสาธุกันเวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง เก้า mcot เอช ดี กด สามสิบ หรือว่าทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของสำนักข่าวไทยติดแฮชแท็กสาธุกันค่ะส่วนสาธุกันสัปดาห์หน้าจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะแล้วเราจะไปสาธุด้วยกันค่ะ สาธุ